ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้เรามาดูเครื่องบดหมูนะครับสแตนเลสทั้งตัวนะครับเบอร์สามสิบสองนะครับ อันนี้จะเป็นเดี๋ยวเรามาลองลองเครื่องให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับผมขออนุญาตเสียบปลั๊ก ก็จะวิ่งนะครับผม เร็วเหมือนกันนะครับ เรื่อยๆแค่นี้ผม มอเตอร์ค่อนข้างเร็วอยู่เหมือนกันครับแรงจุดห้าแรง โอเคครับ นี่ครับหน้าแว่น สนใจติดต่อได้ครับที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก ห้า หก หนึ่ง นะครับผม หรือที่ ไลน์ ก็ได้ครับ แอดเบอร์หรือไม่ก็ ไอ ดี ก็ Y O Y O Z A K A K ครับ มี ยี่สิบสอง สามสอง นะครับผม ติดต่อมาได้ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ